ครับสวัสดีครับพบกับช่างธงไฮโลไฮเทคครับ เดี๋ยววันนี้เขามาแนะนำสินค้าครับพอดี ทดสอบรีวิวก่อนส่งให้ลูกค้าครับ ตัวนี้จะเป็นเหมาะสำหรับ เจ้ามือครับ เป็นตัวซอยครับ ไม่ต้องเล่นรีโมทครับตัวนี้ ไม่ต้องชาร์จไฟ ต้องชาร์จไฟเล่นง่าย รถกระไรนะครับไม่ต้องชาร์จไฟครับเล่นง่ายครับตัวนี้ครับ จุดใดก็ได้ครับ เอิ้น ไฮโลยืนกินครับตัวนี้ยืนอย่างเดียวกินอย่างเดียว เอามักยืนตัวใด เอากะ ยืนตัวนั้นเลยครับ มาสังเกตบ้างครับตอนนี้ผมจะให้ไปทั้งหมด4ลูกครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมด4ลูก ชุดนี้จะเป็นชุดแต่งให้เรียบร้อยครับ แต่ง11ไฮโลให้เรียบร้อย ไฮโลไว้ครับ นี้สูตรนี้พื้นครับ แต่เม็ดเสริมครับ เม็ดตัวซอยครับเม็ดยืนกินครับ สังเกตไหมครับมูจากกระดอนเป็นยาบอกกระดอนครับ เป็นมักยืนครับมักซี่ก็ยืนซี่ครับ มักหาก็ยืนหาครับ จะบ่ไป ครับมักเอียวยืนเอียวครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เดี๋ยวผมมีสาธิตโต3เม็ดนี่ก่อนครับ ฝาเขาบ่ต้องปิดครับเดี๋ยวมาทดลองมาเลยครับครับหาเอียวครับ ครับผม ตัวนี้เป็นไฮโลสายกลางครับที่เขาให้ จะไปครับ ไปของเพิ่นเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวเขาเอาพระเอกเข้าเขาครับ เม็ดเอียวครับ โอเคครับ ต้องการกินสูงครับสังเกตเบิ่งตัวนี้ครับเอียวตัวนี้ครับ จะบ่มีจุดครับมองได้ง่ายครับ เพิ่นจะยืนครับแม่เหล็กตรวจบ่ติดครับผ่าน ทุกลูกครับแม่เหล็กบ่ติดเดี๋ยวผมแม่เหล็กมาทดลองมือให้ โอเคครับผม นี่คือแม่เหล็กครับผม แม่เหล็กขาวทั้งขาวทั้งดำผสมกันครับ เดี๋ยวผมทดสอบไฟแช็กครับ แม่เหล็กแห้งครับ ตัวแล้วครับ บ่ติดจากลูกครับ บ่ติดจากลูกบ่ติดจากหน้าครับ ผ่านการตรวจแม่เหล็ก จะบ่คือลูกรีโมท ครับผม ตรวจทุกลูกครับ น้ำติดกาวครับอยากดูดมาจากหน่อยครับกาวซองนะ เดี๋ยวผมมีมาสาธิตให้เบิ่งครับ คันลงลูกก็บ่ต้องสงสัยครับถิ่มลงไปเลยครับถิ่มลงไปครับมันจะยืนอย่างเดียวตัวนี้บ่มีนอน อยากเอาลงยามใดก็ลงได้ครับตัวนี้ครับ ครับ ตัวนี้เขากัน สังเกตไหมนี่ครับ ปิดปลาเขย่า6 3เอี่ยวครับ เอี่ยวใหญ่ยังคงอยู่คือเก่าครับ เห็นไหม เดี๋ยวมันยังอยู่คือเก่า บูเกียก็จุดครับ ใหญ่มาตรงนี้ครับ แต่เอี่ยวอยู่คือเก่า หมูมาประกอบอีกครับ คันเราจะต้องการหน้า3ครับ ใส่3ครับยกลองเบิ่งครับ ยืนอย่างเดียวครับ คันบ่มีการเปลี่ยนออกครับ อย่างเขาเล่นต่ำครับยืน6ครับ ครับผม ตัวนี้เพิ่นจะบ่มีจุดครับ ตั้งใส่ก็ได้ ตั้งปีกซ้ายปีกขวาซ่องหน้าซ่องหลังได้เบิดครับ เราต้องการตัวนี้เราก็สลับมาเป็นหน้า3ครับเอาตัวนี้มาเป็น6แทนครับ เพราะว่าเราต้องการยืน3ครับตอนนี้ อย่ามาฟังนี้แล้วครับ เทคนิคพลิกแพลงจังหน่อยครับ เล่นง่ายครับตัวนี้ครับสำหรับเจ้ามือเป็นตัวซอยอีกตัวหนึ่งครับอีกทางเลือกหนึ่ง อันนี้ก็ปกติก็ชุดนี้ก็หากินเก่งของเพิ่นอยู่ครับ ไฮโลตองไฮโล เวียงคู่ครับ แต่ตัวนี้ผมเฮ็ดไฮโลเวียงให้ครับ ที่แถมไปครับจะเป็นไฮโลไว้ ครับ นีเซียนครับ ตอง ตรวจไปเจอครับพวกนี้ครับบ่มีอย่างไรครับ ครับผมผู้ใดก็สนใจก็ทักไลน์เข้ามาครับผม ของช่างธงไฮโลไฮเทคครับ หรือช่างธง DIY ครับติดตามได้ทั้ง2ช่องทางครับเบอร์โทรครับตามที่คอมเมนต์ไว้ครับบางคนก็ คุณสังเกตครับเบอร์โทรครับ083ครับผม1501674ครับผมช่างธง ไฮโลไฮเทค เดี๋ยวมีสินค้าใหม่ๆนำมาเสนอเรื่อยๆครับผมใหม่บางเก่าบางบางเทื่อ ไฮโล โบราณครับกลับมาเล่นใหม่กลายเป็นไฮโลใหม่ก็มีครับ เดี๋ยวไว้ๆนี้ผมจะมีสินค้าออกมาหลายตัวอยู่ครับอย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมบอกเพื่อนฝูงครับ บางคนก็เข้ามาศึกษาเพื่อเรียนรู้ครับผมบ่เป็นหยังครับการต้องการลึกซึ้งหลายกว่านี้จังใดก็ ยังโทรเข้ามาครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม